One, two, three, come on. Come on, come on.
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ก็มาพบกับครูยี่อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะคะ มีใครที่ยังไม่ได้เคลียร์งานเก่านะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ รีบๆเคลียร์งานนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ เราก็จะปิดเทอมหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่รีบเคลียร์งานนะคะเราก็จะไม่มีคะแนนเก็บนั่นเองนะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนรีบๆเคลียร์งานนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีคะแนนเก็บแล้วก็ได้เกรด สี่ แบบสวยๆนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ครูยี่จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
การเลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับตนเองนะคะ เราจะมีวิธีการเลือกกินยังไงนะคะ นักเรียนคอมเมนต์มาใต้คลิปให้ครูดูหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองนะคะ เป็นการทบทวนความรู้จาก อี พี ช่วงแรกๆนั้นนะคะ อาหารหลักห้าหมู่คืออะไรนะคะนัก อาหารหลักห้าหมู่คืออาหารที่มีสารอาหารซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มีประโยชน์แล้วก็มีความจำเป็นต่อร่างกายนะคะ ได้แก่พวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน แล้วก็ไขมันนะคะ สารอาหารแต่ละหมู่นะคะ จะมีความจำเป็นและก็สำคัญต่อชีวิตของมนุษย์นะคะ เพื่อช่วยในการดำรงชีวิตสร้างภูมิต้านทานของโรค และก็ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตสมวัยนะคะนะคะดังนั้นในแต่ละวันของเรานะคะ ต้องเลือกรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของอาหารนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นห้าหมู่แล้วก็ ประเภทของสารอาหารเป็นหกประเภทนะคะ ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ อาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะเป็นพวกโปรตีนนะคะ เป็นกลุ่มอาหารที่ช่วยสร้างและก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ อาหารห้าหมู่นะคะ ได้มาจากพวกเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเมล็ดแห้ง นะคะ ซึ่งเด็กที่กำลังเจริญเติบโตแล้วก็ผู้เจ็บป่วยนะคะ ควรจะรับประทานอาหารหมู่นี้ให้มากแล้วก็เพียงพอกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวันนะคะ เพื่อช่วยในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ที่เจ็บป่วยให้ฟื้นฟูกลับมา คืนสู่สภาพดีดังเดิมนั่นเองนะคะ ต่อไปหมู่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นพวก คาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นกลุ่มอาหารที่ให้พลังงานแล้วก็แหล่งพลังงานที่มีคาร์โบไฮเดรตก็ได้แก่พวกข้าวแป้ง น้ำตาล เผือก มัน ขนมหรือสารอาหารต่างๆนะคะ ที่ทำมาจากแป้งนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเคลื่อนไหวหรือทำกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นวัยเด็กซึ่งเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ จึงควรรับประทานอาหารหมู่นี้ในปริมาณที่เพียงพอนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมู่ที่สามนะคะ หมู่ที่สามจะเป็นพวกเกลือแร่นะคะ เป็นกลุ่มอาหารที่ช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ สามารถประกอบกิจกรรมต่างๆได้ ทั้งในการเรียน การเล่น การทำงานนะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีการเจริญเติบโตตามวัยนะคะ มีภูมิต้านทานโรค ช่วยให้กระดูกและฟันเนี่ยแข็งแรงนะคะ แหล่งอาหารจำพวกเกลือแร่นี้ก็จะได้แก่พวกผักใบเขียว พืชผักต่างๆนะคะ อาหารในกลุ่มนี้นะคะอ่ะเกลือแร่เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน แต่มีความจำเป็นต่อร่างกาย การรับประทานอาหารหมู่นี้เป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อฟันและก็ผิวพรรณให้สดใสนั่นเองนะคะ อ่าเป็นอาหารหมู่ที่สามนะคะ ต่อไปนะคะหมู่ที่สี่นะคะก็คือกลุ่มวิตามินนั่นเองนะคะ วิตามินเนี่ยมีความสำคัญในการช่วยบำรุงร่างกายนะคะ ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เนื่องจาก นี้ยังช่วยให้ระบบขับถ่ายดี บำรุงสายตา ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และก็โรคเหน็บชาต่างๆด้วยนะคะ แหล่งวิตามินที่สามารถพบได้ในชีวิตประจำวันก็ได้แก่ผักสดและผลไม้ชนิดต่างๆนะคะอ่า อ่านี่นะคะก็จะเป็นผลไม้ต่างๆที่ให้วิตามินกับเรานะคะ พวกส้มสับปะรดนะคะแอปเปิ้ลนะคะสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปนะคะก็คือหมู่ที่ห้านะคะไขมันนะคะเป็นกลุ่มอาหารที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและช่วยห่อหุ้มอวัยวะภายในร่างกายนะคะอาหารหมู่นี้เนี่ยก็ได้มาจากพวกไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ อาหารหมู่นี้นะคะควรรับประทานให้พอดีไม่ควรรับประทานมากเกินไปนะคะอาหารหมู่นี้ควรรับประทานให้พอดีนะคะไม่ควรรับประทานมากเกินไปนะคะเพราะจะทำให้เป็นโรคอ้วนและเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมานั่นเองนะคะ อ่ะนี่นะคะก็จะเป็นอาหารหมู่ที่ห้านะคะได้แก่พวกน้ำมันจากพืชนะคะจากสัตว์นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูตารางนะคะก็ได้แก่แร่ธาตุนะคะก็คือแคลเซียมนะคะแหล่งอาหารนะคะได้มาจากนมเนื้อไข่ผักสีเขียวนะคะ กุ้งแห้งปลานะคะความสำคัญก็คือ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟันนะคะช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะคะช่วยในการทำงานของประสาทและก็กล้ามเนื้อนะคะผลจากการขาดนะคะก็เด็กเจริญเติบโตไม่เต็มที่ในหญิงมีครรภ์นะคะอาจจะทำให้ฟันผุได้นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะแร่ธาตุที่สองนะคะก็คือฟอสฟอรัสนะคะอ่ะแหล่งอาหารก็ได้แก่พวกนมเนื้อสัตว์ไข่ถั่วเหลืองเห็ดแล้วก็มะเขือเทศนะคะความสำคัญก็คือช่วยในการสร้างกระดูกแล้วก็ฟันดูดซึมคาร์โบไฮเดรตการสร้างเซลล์ประสาทนั่นเองนะคะผลจากการขาดฟอสฟอรัสนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยอ่อนเพลียนะคะกระดูกเปราะแล้วก็แตกง่ายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือฟลูออรีนนะคะและธาตุฟลูออรีนแหล่งอาหารก็ได้จากพวกชาอาหารทะเลนะคะะความสำคัญนะคะ เป็นส่วนประกอบของสารเคลือบฟันทำให้กระดูกและฟันเนี่ยแข็งแรงป้องกันฟันผุนั่นเองนะคะผลของการขาดฟลูออรีนนะคะก็จะทำให้เนี่ยฟันผุง่ายนะคะ ต่อไปนะคะแร่ธาตุนี้แมกนีเซียมนะคะแหล่งอาหารก็คือพวกอาหารทะเลนะคะถั่วนมผักสีเขียวนะคะความสำคัญนะคะเป็นส่วนประกอบของเลือดและกระดูกนะคะช่วยในการทำงานของระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะผลจากการขาดแร่ธาตุแมกนีเซียมนะคะเกิดความผิดปกติของระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะแร่ธาตุโซเดียมนะคะแหล่งอาหารก็คือได้จากพวกเกลือแกงไข่นมนะคะความสำคัญก็คือควบคุมปริมาณน้ำในเซลล์ให้คงที่นั่นเองนะคะผลของการขาดโซเดียมนะคะจะทำให้คลื่นไส้เบื่ออาหารความดันเลือดต่ำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแร่ธาตุเหล็กนะคะแหล่งอาหารที่พบแร่ธาตุเหล็กนะคะก็จะเป็นพวกตับเนื้อสัตว์ถั่วไข่นะคะแล้วก็ผักสีเขียวนั่นเองนะคะความสำคัญนะคะเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์นะคะบางชนิดจะมีฮีโมโกลบินนะคะในเม็ดเลือดแดงนั่นเองนะคะ และธาตุเหล็กนะคะจะบำรุงในส่วนของเลือดเรานั่นเองนะคะผลของการขาดธาตุเหล็กนะคะจะทำให้โลหิตจางอ่อนเพลียหน้ามืดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น แร่ธาตุไอโอดีนนะคะแหล่งอาหารได้แก่พวกอาหารทะเลเกลือสมุทร นะคะ เกลือสมุทรก็คือเกลือที่ได้จากทะเลนั่นเองนะคะความสำคัญนะคะเป็นส่วนประกอบของฮอร์โมนนะคะไทรอกซินนะคะผลิตมาจากต่อมไทรอยด์นั่นเองนะคะผลจากการขาดนะคะในเด็กเนี่ยก็จะทำให้สติปัญญาเสื่อมร่างกายแคะแกนนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูประโยชน์ของอาหารกันบ้างนะคะหนึ่งก็คือช่วยให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตนะคะสองช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะสามให้พลังงานและความอบอุ่นสี่ช่วยให้อวัยวะภายในทำงานปกตินะคะห้าช่วยให้เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคนะคะ อ่าเรามาดูตารางอาหารในวัยเรียนตามช่วงอายุกันบ้างนะคะอ่ากลุ่มอาหารนะคะอ่าแล้วก็ปริมาณอาหารสำหรับวัยเรียนต่อหนึ่งวันนะคะก็จะมีช่วงอายุตั้งแต่ หกถึงแปด ปีแล้วก็ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะอ่ากลุ่มอาหารนะคะข้าวนะคะแป้งนั่นเองนะคะอ่าข้าวแป้งนะควรที่จะได้รับข้าวกับแป้งนะคะก็คืออายุ หกถึงแปด ปีเนี่ยควรที่จะได้รับเจ็ดทับพีนะคะส่วนอายุ เก้าถึงสิบสอง เนี่ยควรที่จะได้รับแปดทับพีนั่นเองนะคะ อ่ามาดูของกลุ่มผักกันบ้างนะคะกลุ่มผักนะคะอ่าอายุ หกถึงแปด ปีนะคะควรที่จะได้รับผักนะคะต่อวันนะคะก็คือสี่ทับพีนะคะส่วนอายุ เก้าถึงสิบสอง นะคะก็สี่ทับพีเหมือนกันนะคะแล้วก็ผลไม้นะคะผลไม้นะคะ อ่ะอายุ หกถึงแปด ปีนะคะ จะต้องได้รับ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ เก้าถึงสิบสอง ปีก็ สาม ส่วนเหมือนกันนะคะอ่ะกลุ่มอาหารประเภทเนื้อสัตว์บ้างนะคะ ก็ปริมาณช้อนกินข้าวนะคะอ่ะอายุ หกถึงแปด ปีนะคะ ควรได้รับ สี่ ช้อนนะคะ ช้อนกินข้าวของเรานะคะ แล้วก็อายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะ ควรได้รับ หก ช้อนนะคะ ต่อไปนะคะมาดูของกลุ่มนมกันบ้างนะคะอ่าอายุ หกถึงแปด ปีนะคะ นักเรียนควรได้ดื่มนมนะคะ สองถึงสาม แก้วต่อวันนะคะ ส่วนอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะ ควรได้รับวันละ สาม แก้วนะคะ
ลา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  โตไวๆนะ
หนูยิ้ม แม่ปุ๋ยทำอาหารเสร็จแล้วนะ ไปกินกันเถอะ
ไปสิ กำลังรออยู่เลย
อืม
หิวจังเลย
โห วันนี้มีอะไรเยอะแยะเลย ว้าว น่ากินจัง ทานแล้วนะ
อืม ยังอร่อยจังเลย หือ อุ๊ย ไม่ชอบเลย ไม่กินดีกว่า
นี่ หนูยิ้ม ทำไมเขี่ยอาหารแบบนั้นล่ะ
ก็หนูยิ้มไม่อยากกินนี่
ไม่ได้นะ เราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะรู้ไหม สิ่งที่เราต้องกินเป็นอันดับที่หนึ่งคือคาร์โบไฮเดรต อย่างเช่น ข้าว แป้ง ขนมปัง อันดับที่สองคือ ผักและผลไม้ต่างๆ อันดับที่สามคือ โปรตีน อย่างเนื้อสัตว์ นม และไข่ สุดท้ายก็คือ ไขมัน ที่เราจะต้องทานให้แต่พอดีนะ
โห หนูยิ้มไม่อยากกินเยอะแบบนั้นหรอก
ก็แค่กินให้ครบห้าหมู่เอง ไม่เยอะหรอก
โอ๊ย หนูยิ้มอิ่มแล้ว ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อืม อืม ทำไมไม่ออกนะ อืม แย่จัง หนูยิ้มว่าหนูยิ้มต้องท้องผูกแน่ๆเลย
ก็เพราะหนูยิ้มกินพวกใยอาหารจากผักผลไม้ไม่ครบยังไงล่ะ เอ้า ดื่มนี่สิ น่าจะช่วยได้นะ น้ำผลไม้ที่หนูแย้มทำมาให้
อืม อร่อยมากเลย ขอบคุณนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ฮิ
อ่าโอเคค่ะนักเรียนนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เนื้อหามีประมาณเท่านี้นะคะ ที่ครูนำกลับมาทบทวนให้ความรู้กับนักเรียนนะคะครูก็หวังว่านักเรียนนะคะจะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเรานั่นเองนะคะแล้วก็เราก็จะได้เจริญเติบโตให้เหมาะสมกับวัยของเรานะคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะครูยี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.